สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูผักชุดที่สองแบบปลอดสารพิษกัน ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะกัน
ค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ เลยค่ะ วันนี้แดดร้อนนิดนึงนะคะ มาแล้ว
ฮะ
เด็กหญิงอะไรคะวันนี้
เด็กหญิงธรินทิพย์
มากับเด็กหญิงอะไรคะ
แม่เด็กหญิงธรินทิพย์ที
อืม นี่คือดอกถั่วบราซิลนะคะนี่ ปุ๋ยที่เราใช้รดนี่ นี่นะคะ มาดู
แกนี่ปลูกอะไร
อันนี้แปลง หมักปุ๋ยไว้ นี่นะคะ พามาดูของจริงเลยนะคะ นี่
โอ้โคตรใหญ่อะ
ใหญ่มาก
สีแดง
นี่นะคะ
สีแดงใหญ่อะ
สีแบบ อือหือ ลูกเขาเนี่ยยังไม่สุกนะคะ นี่นะคะ ต้นเขาประมาณนี้
เธอเหยียบดอกไม้ทำไม
นี่ นี่คือต้นของเขานะคะ แล้วก็นี่ ดกมากนะคะ
ก็สวยนะเนี่ย
นี่เห็นไหมคะ แดงเต็มต้นเลย ปลูกสองพันจะเป็นลูกใหญ่ๆกับไอ้มะเขือเทศอะไรเนาะ
แล้วตรงนี้
ลืมเหมือนกัน
โอ๊ะ
สอง กำลังสุกเลยนะคะ ดูสิ
นี่ดาว
นี่นะคะ อือ ผักทั้งนั้นเลย ผักขะแยง อืม นี่นะคะ กำลังเพาะ พื้นที่เท่านี้นะคะ ประมาณนี้ที่ปลูกมะเขือเทศทั้งหมด นี่ อันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวหลังจะพาไปชมอะไรใหม่ๆ ที่เรากำลังทำการเพาะปลูกอยู่ ติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Some cash, only got twenty dollars in my pocket. Trop tard, je suis trop loin pour toi. Bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. La plus bonne, bonne.